ลาออกมาพบโลกใบใหม่ โลกที่ต่างออกไปไม่เหมือนที่คุ้นเคย กำหนดชีวิตเส้นทางที่คุณไม่เคย
ณ ปัจจุบันนี้จะมีทั้งหมดอยู่สามกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งจะเป็นลิงศาลพระกาฬคือลิงดั้งเดิมเลย กลุ่มที่สองจะแตกกลุ่มออกมาจาก ลิงศาลพระกาฬก็จะมาอยู่บนบริเวณปรางสามยอด
อ๋อครับ
จะอยู่ภายในปรางจะอยู่ภายในข้างๆปรางเพราะว่าพวกนี้เขาจะไม่มี มนุษย์ไปรบกวน นะฮะ
อืม
แล้วลิงพวกสุดท้ายนี่ก็คือลิงตึกลิงตึกนี่ถือว่าเป็นลิงธรรมดา แล้วก็จะไม่มีการข้ามถิ่นซึ่งกันและกันเพราะว่ามันเคยประสบปัญหาหลายๆครั้งที่ลิงลิงมันข้ามข้ามเขตอาณาเขตแต่ละก๊กออกมา
ครับ
ก็มีการตีกันแบบนักเรียนกรุงเทพอ่ะ
<laughs>
แล้วก็บางทีก็คนเราเนี่ยทำให้ลิงเสีย
ด้วยวิธีไหนฮะ
อ้าวนั่งกินเหล้าไงกินคนเดียวไม่พอไม่มีเพื่อนก็เลยชวนลิงกินด้วย
ลิงก็เมาสิครับ
อ่ารออะไรล่ะครับอาละวาดครับทีนี้
<laughs> อาละวาดด้วย
เออพออาละวาดก็มีเราก็มีตำรวจลิง
ครับ
มีคุกลิง
ครับ
เอ่อไม่ทราบว่าคุณอิดจะไปที่ไหนดี
ถ้างั้นเดี๋ยว ให้พี่สันติพาผมไปดูลิงก๊กที่สองครับที่พระปรางสามยอด
พระปรางสามยอดอ้าวงั้นตามมาเลยครับ
ไปเลยครับ อันนี้คือก๊กที่สองใช่ไหมครับ
อ้าว อันนี้คือลิงก๊กที่สองฮะ ก๊กที่สองนี่เขาจะอยู่ภายในอ่าบริเวณของพระปรางสามยอด
ครับ
ลิงพวกนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งซึ่งเขาจะแยกตัวมาจากลิงศาลพระกาฬ
ครับ
กับลิงตึกที่พักที่หลับนอนเขาจะอยู่บริเวณพวกปราง ปรางแล้วก็พวกซุ้มอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะอยู่เขาจะหลับนอนอยู่นี่ตอนกลางคืน
อ๋อ
แล้วเวลามีคนมาให้อาหารเขาจะให้บริเวณพวกลานพวกนี้
ครับครับ
เสร็จแล้วก็จะมีพวก พนักงานของเทศบาลมาคอยหมั่นทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลาเพื่อป้องกันไม่ให้มี โรคติดต่อ
ครับ
ไม่ให้มีพวกเชื้อโรคอะไรต่างๆนานา
ดูสะอาดด้วย
ดูสะอาดแล้วก็ถูกถูกอนามัย
งั้น วันหน้าครับผมพาไปดูครับวันนี้เวลาจำกัดมากๆเลยรับรองครับลพบุรีเป็นที่เที่ยวอีกเมืองหนึ่งของประเทศไทยเลยครับที่เราควรจะมาเที่ยวกันแล้วก็ค้นหารายละเอียดเพิ่มเติมได้โดยไม่มีขีดจำกัดนะครับต้องขอบคุณพี่สันติอีกรอบครับขอบคุณมากๆครับ
ครับ
ลาคุณจะรู้ ว่าโลกใบนี้มีอะไรอะไรมากมายมีความสุขสนุกอยู่รอบกายมีอะไรดีๆรอให้คุณได้เจอ โลกใบนี้ มันจะมีในความงดงาม
คุณผู้ชมครับที่นี่คือวัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหารนะครับอยู่ที่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีครับณสถานที่แห่งนี้มีความพิเศษติดอันดับโลกนั่นก็คือมีรอยพระพุทธบาทเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันครับว่า รอยพระพุทธบาทนั้น งดงามขนาดไหนนะครับตามผมเข้ามาเลยครับ คุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ หนึ่งในห้าของโลกครับอยู่ที่เมืองไทยนี่เองอยู่ที่อำเภอพระพุทธบาทครับ หรือเรียกง่ายๆครับที่วัดพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนั่นเองครับ ก็เป็นรอยที่เก่าแก่มากๆพบครั้งแรกในสมัยพระเจ้าทรงธรรม และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวของเมืองไทยครับที่ผมอยากจะแนะนำคุณผู้ชม มากราบสักการะครับ ไหว้เอาพรเอาชัย ในการใช้ชีวิตอยู่ ประเทศไทยให้อบอุ่นด้วย ทราบว่าทุกๆเทศกาลพิเศษเช่นวันเข้าพรรษาที่เนี่ยจะมีกิจกรรมพิเศษเช่นตักบาตรด้วยดอกไม้
ค่ะเป็นดอกเข้าพรรษา
ใช่ไหมครับ ดอกเข้าพรรษาเหรอครับ
ค่ะเป็นดอกเข้าพรรษา
ครับ แล้วดอกเข้าพรรษานี้ผมไม่เคยเห็นมันมีแต่เฉพาะที่พระพุทธบาทเหรอครับ
บาทค่ะสีเหลืองสีขาวสีม่วงสามสี
จริงเหรอครับ เหลืองขาวม่วง
ค่ะเหลืองขาวม่วง
ก่อนที่เราจะไปเที่ยวต่อที่อื่นนะครับคุณผู้ชมก็ เดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศโดยรอบของวัดพระพุทธบาทที่นี่ครับว่าสวยงามขนาดไหนไม่ใช่มีแค่นี้นะฮะจะมีเอ่อเขาเรียกอะไรฮะวิหารจีน
วิหารต่างๆค่ะ
ใช่ไหมครับ
วิหารหลวงพ่อโต วิหารคลังบนประดิษฐานพระเขี้ยวแก้ว
ครับ
แล้วก็มีภาพจิตรกรรมฝาผนังเขียนด้วยสีฝุ่นนะคะ
โอ้โห นี่ฮะเยอะแยะเลยครับที่นี่ครับมาแล้วคุ้มครับ ตลาดต้าน้ำวัดต้นตาลอยู่ที่อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีครับ ที่นี่มีเฉพาะวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าไปถึงช่วงบ่ายๆครับ ประชากรส่วนใหญ่ของที่นี่เป็นคนเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ซึ่งในอดีตนั้นได้อพยพหนีภัยสงครามเพื่อที่จะเข้ามายังกรุงศรีอยุธยาครับ แต่ก็มาหยุดปักหลักอยู่ที่แม่น้ำป่าสัก หน้าเขื่อนพระรามหก ณ อำเภอเสาไห้ในปัจจุบันนี้ครับ ตลาดต้าน้ำนะครับ จะมีอาหารพื้นเมือง มีของใช้ไม้สอยมากมาย สามารถเลือกหาเลือกซื้อได้ แล้วก็มีที่จัดมีซุ้มต่างๆ ให้คุณได้นั่งชมนั่งทานอาหารได้ บรรยากาศโดยรอบนะครับ ร่มรื่นมากๆ